ครับตอนนี้ทั้งนักเตะทั้งสองทีมครับได้เดินลงสู่สนามแล้วครับครับแล้วก็ผู้ชมเนี่ยเต็มสนามนะ สนามอบจนครศรีธรรมราชครับ ครับเดี๋ยวเรามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงครับ ด้านทีมเยือนครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งฟาฮัดบิลังโหลดหมายเลขเจ็ดจักรพันธ์พรใสหมายเลขเก้าชิชนกชัยแสนสุรินทร์
เข้ามือของแซมมวลบอลคันนิงแฮมแล้วก็เปิดยาวมาครับ จะใช้ความเร็วของ ศิวรุษผลนิรันดร์ครับบอลอยู่ที่ชาดิวชปุยครับชปุย โดนสกิดอุสิตไม่ว่าอะไรครับเอาเลยครับปล่อยเล่นต่อบอลมาที่ลุยโกบันยาวจ่ายมาดูแล้วจังหวะนี้เอาเลยครับโจเซ่นิวสันไม่ทันครับมา เดินมาหาทางด้านสตาฟเลยครับเอาเลยครับมาดูจังหวะนี้ครับ น่าจะเป็นทางด้านของแล้วโอ้โห เกือบไปครับแม่จักรพันธ์พรใสเมื่อสักครู่นี้ ขนาดไหนในจังหวะนี้
เอ้ากัปตันกิจเดินออกมาครับเป็นอดิศรครับ
เอาครับอดิศร
เล่นสั้นครับ
ไหลมา แล้วเข้าซ้ายประกิตดีพร้อมยิงแล้ว เบียดเสาออกไปครับเนี่ยจะไป ตั้งเกมกันใหม่ ต้องบอกว่าทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับยืนเต็มสนามดีครับเอาแล้วเปิดจังหวะนี้ บอลมาที่ศิวรุษผลนิรันดร์ครับเข้าซ้ายข้างถนัดศิวรุษเปิดบอลพุ่งลูกนี้ข้ามประกิตดีพร้อมโรดิโก้มาดันยาวขวายิง ไม่เข้ากรอบครับ เอาครับซ้ายประกิตดีพร้อมขวา อดิศรครับปล่อยครับ ประกิตเปิดบอล หางโมงครับมาลูกนี้เอาครับจิงนพลเกิดแก้ว ยังยังไม่เข้ากรอบครับแม่ Nakhonsiunited เอาแล้วมีตัวเติมมาสุชานนท์ยัง บอลยังไม่ยังไม่ผ่านนพลเกิดแก้วบอลยังเป็นเกมบุกของเชียงใหม่ครับลูกนี้มีเวลาเปิดไปบอลยังติด เอาครับตรงกลาง ยิงขวาลูกนี้โอ้โห มาดันยาวครับเจอกับอิมขยองชุนอ่าโทษครับ อิมชางขยุนแล้วตรงกลางไหลเอาครับโจเซ่นิวสันยิงลูกนี้บอลติดศิวรุษเข้าซ้ายยิงอีกทีครับโอ้โหออกข้ามคานครับ เอาครับอดิศรเปิดบอลลูกนี้ได้มงยังสกัดไว้ได้ครับ อดิศร บอลตั้งป้อมคลอสกลับไปอีกทีนะครับเอาเลยครับแม่ ลูกนี้ได้ลูกเตะมุมครับแม่โจเซ่นิวสัน เอาครับอดิศรนูนาถครับจังหวะนี้ได้ชั่งน้ำหนักเท้าอยู่หลายครั้งเปิดแล้วลูกนี้ได้มงเอ้ยบอลยังไปติดทางด้านของปิยชนกแล้วก็ล้อมาโอ้โห ต้องบอกว่าสกัดออกจาก เส้นเลยครับแม่จังหวะนี้ครับใช่ สายมีเวลาครับเอาครับคลอสลูกนี้ไม่มีใครครับ อดิศักดิ์เองยาวๆเอาเลยครับบอลโมงมาฉลับ ประกิตป้ายมาอีกทีโจเซ่นิวสันครับได้ดวลกับปิยชนกโจเซ่คนเดียวเข้าซ้ายยิงลูกนี้ยังไม่ผ่านมือของฟาสครับ จะแม่นหรือเปล่าเปิดบอลโค้งด้านหลังครับแหมลงมาช่วยในเกมรับครับโจเซ่นิวสันขวายิงลูกนี้โอ้โหต้องปัดไว้ได้ครับ ยังไม่ผ่านมือของแซมมวนครับแหมเกือบไปแล้วฝั่งทีมเยือนต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดครับของเชียงใหม่ เอฟ ซี ของบอลหลบสวยครับ ทีมชังขยุนเปิดไหลมาตัดด้านในลูกนี้มีเวลาเปิดแล้ว เกือบไปครับแม่สุชานนท์มาลิสาครับ เปิดแล้วย้อนมาลูกนี้ไม่ได้ก็เอาเลยครับปั๊มได้ลูดิโกมาแล้วเจ้ายิงบอลยังติดอยู่ อดิศร เปิดมาทางขวาอีกทีครับมาดันเยาเข้าขวาแล้วพยายามจะแหวกไปเองลูกนี้ยิงครับแม่แต่ว่าบอลมันเบาเข้ามือของฟาสครับ จ่ายกลับมาสิรุตมิวลาคลอสบอลโรยโรยแล้วแม่ข้ามศีรษะของโจเซ่นูซันครับ นนมง มันเยาครับไม่ออก เอาครับควบมาด้านในฝากมาปกิจเข้าซ้ายชิง หนึ่งสอง หลุดแล้วซ้ายไม่ได้ครับแม่ชิดปิยชนกครับครับบอลทุ่มเร็วมา คลอสตรงนี้จับบอลแล้วครับคอนไดฮีจะคล้องบอลยิงแล้วโอ้โหปัดไว้ได้ครับแม่จังหวะนี้ย้อนกลับมาจักรพันธ์ตรงกลางครับไม่ว่างเลย ลูกนี้ด้านหลัง หนึ่งสอง เบิ้ลจังหวะเดียวไกลๆครับตัวเติม ในด้านของนุกูลกิจคลอสเข้ามาบอลได้โมงด้วยโอ้โหแล้ว เรียบร้อยครับแม่เป็นฝั่งของทีมเยือนครับออกขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูศูนย์ครับจากการโมงของชิดชนกชัยแสนสุรินทร์
โดนแล้วครับเจ้าบ้านครับตอนนี้เป็นเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ เอาแล้วครับเจ้าบ้านครับ โดนแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
อืมต้องบอกว่าจังหวะโฉบมาเมื่อสักครู่นี้นี่ทำได้ดีเลยครับ
เอาดูภาพช้าครับ ชาลิวชับปุยครับเบิ้ลออกไปทางด้านขวาแล้วก็เป็นนุกุลกิจคุดใหญ่ครับ มาครั้งเดียวครับ โอ้แกบอลมันตกพื้นฮะ บอลมันตกพื้นครับเบิ้ลครั้งเดียวบอลมันตกพื้นแล้วชิดชนกนี่แก เข้าหาบอลแล้วหม่งไปที่เสาสองครับ โอ้แซม
วอนไตฮี วอนไตฮีเปลี่ยนซ้ายกลับมาที่บันเยาครับแหมประจำตำแหน่ง เปิดลูกนี้ได้โหม่งครับโอ้โหยังติดเซฟครับ ต้องบอกว่าแม่ super save ครับวันนี้ครับฟาฮัสบีลังโหลด โอ้ โหทำได้ดีเมื่อสักครู่นี้เจษฎากร นะครับเดินหน้าบุกครับ ฝั่งเจ้าบ้าน เปิดไหลมา มาดูจังหวะนี้ครับ ณัฐวัฒน์สวนแก้วณัฐวัฒน์ณัฐวัฒน์ไหลแล้วยิงออกไปเองครับแม่วอนไดฮีครับ ทุ่มเร็วมาแล้วครับ อดิศักดิ์เสนสมเอียด สายเจษฎากรเปิดมาลูกนี้ยังสกัดไว้ได้เอาละครับตรงนี้โรดิโกมาแล้วเยายิงยังไม่ผ่านฟาฮัดครับแม่บอกวันนี้ มาดูกันต่อครับปัญญวัฒน์ จ่ายมาจักรพันธ์จักรพันธ์พรใสเห็นตัวสอดบอลเปิดไปติด แล้วก็ลูกนี้กระดกแล้วแม่มีเวลาเลือกยิงครับแล้วก็ ไม่มีปัญหาครับ โอ้โหกลายเป็น
เป็นอัครวินสวัสดีครับ
ใช่ครับ
ก็ลูกนี้ครับเป็นสมวนครับเข้าแล้วไม่ถึงบอลครับ แล้วก็อัครวินนี่แกเก็บบอลไว้ได้แล้วเกี่ยวหลบสุขพรอีกจังหวะครับ แล้วก็ซ้ายแบบโล่งๆครับ สองประตูต่อศูนย์ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ
ต้องบอกว่าแม่เชียงใหม่ เอฟ ซี ครับมาบุกถอนแค้นเลยครับแม่นัดนี้ ดูว่าเวลาที่เหลือ Nakhonsiunited จะได้ประตูตีไข่แตกมาหรือเปล่าครับ ไปเลยครับมารันเยาควบมาเองโรดิโกมารันเยาจ่ายยัดหนึ่งสองลูกนี้ก็ไม่ถึงครับเอาเลยครับ ล้มลงไปผู้ตัดสินปล่อยเล่นต่อ จักรพันธ์พรใสวันนี้แม่ กองกลางนี่ถือว่า control บอลได้อย่างเบ็ดเสร็จเลยครับวันนี้ จักรพันธ์ขวา จักรพันธ์พรใส พรไดฮีน่าจะเสียใบเหลืองครับแม่จังหวะนี้
นี่เป็นคอนแดฮีครับ ไปเข้าสไลด์ใส่จักรพันธ์พรใสครับ อ๋อเสียไปเหลืองไหมครับ
เอาครับน่าจะ หมดเวลาแล้วครับดูผู้ตัดสินครับเอาเลยครับแล้วอาจารย์จิรวัฒน์พรแก้วครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันต้องบอกว่านัดนี้ครับแม่เชียงใหม่ เอฟ ซี ครับบุกมาถอนแค้น Nakhonsiunited ไปครับสองประตูศูนย์ครับ